ฝนมันมาล้าเด้ปีนี้
อันพอสิงหาเนาะ มันน่ามาเนาะ
ครับ
มันมาสิงหา
น้ำก็มาท่วมออกเดือนกันยาให้เลย บัดอะปีนี้ มาก็มาหนักเลยอะ
มาสองรอบแล้วฮะ ท่วมลมสัก
ห้าหกรอบติ บ้านผมก็สามรอบ ห้วยขอนแก่น ห้วยน้อยอะ ฝนมันไปทางนั้นแล้วเนี่ย มันบ่ขึ้นมาทางนี้ มันตกกระจายนะ
ตกใหญ่เล่นอยู่ทั่ว
ฮะ
บ่ จนบางสิมาตก มันปากซองเนาะ ปากซองก็ตกน้อยเดียวมันก็ไปห้วยซันหั้นนะ
ครับ โอ้ย
ว่ามันกระบอนอยู่เนาะ ว่า โอ้ ปลาคอปลาดุกนั่น
มันบอนแต่มันบ่มากิน ต้องใช้ความอดทน
โอ้ย ทนหลายไปที่ห้องมัน
แต่ผมก็ทนบ่ไหวดอก ขี้คร้านเปลี่ยน ไอ้ขี้คร้านมัดเบ็ด เออ มันลงไปเทื่อแรกมันกินก็ยังพอว่าดิ
มันบ่กิน
มันบ่กินน่ะ แถมยังเบ็ดมาขาดอีก ปูกัดขาดอีก
บ่ขาดจากดวงให้ก่อนนะ จะยึดมา
ทางนี้ปูน้อย ทางนั้นปูใหญ่
ทางไหน ใต้นะ
ใต้หัว ปูข่านะ อันนี้ปูหิน ปูหั่นหลาย เจ็ดดวงอะ เบ็ดอะ
ใส่เบอร์หยัง
เอ๊ะ เบอร์หยังนะ ลืมเบอร์มัน
เบอร์ 7
รุ่นของยายนี่เหรอวะ
นี่เบอร์ 10 ก็
โอ้ ของผมน้อยกว่านี้
เบอร์ 10
เบอร์ 7 เบอร์ 7
อ้าว บอนคนที่เอาไปกิน
โอ้ ผมก็จังซี่แหละ วังนึงเนี่ย ย้อนไปทางใดก็คือเก่า
ปลา บ่แม่นว่าปลามันบ่มี ปลามันก็มี มันยังบ่กินเด้
ปลามันบ่กินครับ
มันเป็นหยัง มันมืออิหยัง
ว่ามือฝนจะเลี่ยมด้วยบ่
น้ำแห้ง ปูมันเข้าหลาย มันก็บ่ใส่กินกว่าปลา
เพิ่นสิมาถ่ายเอาลูกบิดเบ็ดนี่ลุง
ปลาบ่กินจักเทื่อดิ
ปลาบ่กินจักเทื่อ
อันละบ้านอยู่นี่ติ บ้านอยู่แถวนี้ติ
ครับ อยู่แถวนี้นะ
แล้วทีนี้เฮาสิรู้ได้ไหมว่าน้ำมื้อใดน้ำมาบ่มา
ก็บ่รู้คือกันนะครับ
บ่แม่นเลาะอยู่นี่แถวนี้ซุมื้อบ่
บ่ <laughs> ผมก็หามาได้สามมื้อกับมื้อนี้น่ะ
มาสายจังซี่
ครับ
ซุมื้อไปทางไหน
ซุมื้อนั้น ส่วนมากผมสิหาถ่ายคลิปหลายกว่า
โอ้
ทางห้วยโป่งพุ้น
ทางนั้นเขาอันหลายจังได้เขาวิดเลย
หลาย ทางนั้นน่ะ วิดปลาขาว
เยี่ยมหมดเลย
ครับ
เอามันตกไปทางน้อยหนองโกบ่นะ <laughs> ยายได้ว่านะ น้อยหนองโกกับบ้านเฮากับบ้านน้อยหนองโก
มื้อนั้นมันตกทางนี้ติ ไอ้ยายว่าตกทางนั้น เอามื้อนี้มันตกทางนั้นแล้ววะนะ
น้อยหนองโกมันอยู่นี่ติยะ
โอ้ หังฮี
บ้านหนอง
ซี้ไปทั่ว
หังฮีมันขึ้นไปพิษโลกแล้วนี่
นี่ติ น้อยหนองโกลักษณะมันนะ
ว้า
ต้องให้เจ็ด
โอ้ มีแต่ปลาน้อยหลายวะ
ปลาน้อยหลาย
ได้สามตัวแค่นั้นติ บ่กินอีกติ
ตะเกียบ บ่ก่อน
ย้ำไป บ่ได้ปลาน้อย
แม่ที่มันทางไปซอดออกไปได้ตินะล่ะ
ว่าน้ำ
บ่ได้
ว่าไปเนี่ย ลงไพเนาะ บ่ได้
บ่ได้ ทางขาดเบิด ผมไปวังนึงนี่ผมยังหันหัวกลับนี่
ขนาดมอเตอร์ไซค์ก็ยังบ่ได้
ว่าสิไปทางนั้น ไปได้หั่นน่ะ แต่ผมบ่เสี่ยง มันแคบหลาย
โอ้
ล้มมาตกห้องมาแล้วมันบ่คุ้มค่าเจ็บ
เอามุ้งไปบ้วนมันก็บ่เอาเนี่ย
ปูแล้วนะ
ฮะ
ฟองอากาศขึ้นอย่างนั้นนะ
ปูซั่น เมื่อวานนี้ก็เอาแด้ ซั่นวานนี้ มื้อนี้บ่เอานะ
น้ำมันหลายเด้เมื่อวานนี้ นี่น้ำแห้งหลาย
น่ะ เฮาเฮ็ดรู้ได้ไหน มื้อใด
แห้งหลายโพด
ฝนตกทางใดน้ำมันจังมา
อันนี้บ่ตกกะมา คันน้ำสักปล่อยน้ำ
โอ้ น้ำเคียนก็ปล่อย
ฮ่องใหญ่มา อันนี้นามันบ่ได้เข้า เขาก็ว่าหั่นเบิดแล้วเด้ล่ะ
เขาพอน้ำแล้วเด้
หั่นน่ะ
เขาก็เลยบ่เปิดมา
เขาก็บ่เอาน้ำกันแล้วเด้ มีแต่เขาสิละลงนะทีเนี้ย
เข้าพอน้ำแล้วเด้ เข้าออก
ไปง่ายบ่ล่ะ กินก็ไปบ้านเถียง
นะ ฟองอากาศขึ้นหั่นปูเลยนะ ห้องนึงเนี่ย รู้เลยผมอ่ะ รีบเอาเบ็ดขึ้นเลยล่ะ ย้าน <laughs> เบ็ดขาด ย้านมันกินเบ็ด โอ้ มีที่ใดมาสามมื้อเบ็ดเจ็ดดวง เคยบ่ยายอะ
บ่เคยขาดจักเทื่อนะ บ่เคยขาดจักเทื่อ แต่เขามาวิทย์ว่าอย่างสามเทื่อก็มีหมดเนาะ
เนอะ ผมสามดวงแล้ววะ อ้าว มันเป็นหยัง เอาจุพื้นโพดติ
ก็บ่จุก็บ่ เอารถบ่กินมัน
ก็หั่นแนว หรือว่าแซ่โดนโพด โอ้ มัดตายแต่เบ็ดเนาะ มื้อนี้คันอยู่ต่อก็มัดเบ็ดอยู่หั่นน่ะ มันมีปูหลายกว่า น้ำมันแห้ง